ดินแดนโซ่พิสัยครั้งที่ 4ในครั้งนี้ครับ
ในระยะทาง 11 กิโลเมตรค่ะ
มาแล้วฮะ
โดโดมาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ โอ้โห
โดโด้นะคะ โดโด้ค่ะ
21 กิโลเมตรคนแรกครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
โดโดนะครับ 10 กิโลครับ
โดโด้ครับ
โอ้โห
มาอีกมาอีก
มาอีกโอเค
สุดยอดมากๆนะครับโอ้โห
ยังไม่ถึงเส้นเลยมันเข้ามาอีกดิ
21 กิโลเมตรนี่ปล่อยไปตั้งแต่ 5:30 นาทีนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เข้าเส้นชัยในเวลา 6:54 นาทีโดยประมาณนะครับ
เป็นไงครับ
สุดยอดมากๆนะครับ ก็จะตามมาติดๆในรุ่นต่างๆครับของการวิ่งในครั้งนี้ครับ
ได้ไหม เวลาหยุดเวลายังครับ
โอ้โห 6 กิโลเมตรก็มา
หยุดเวลายังครับ
11 กิโลเมตรก็มี
ได้เท่าไหร่เราเวลา
21 กิโลเมตรก็เข้าเส้นชัยไปแล้วโอ้โห
หยุดตั้งแต่กิโลเท่าไหร่
สุดยอดมากๆ รอลุ้นท่านต่อไปฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเผื่อได้รอเช็ค ชิปก่อนชิปมันตายตอนนี้
โอ้โหนี่จะเป็นชุดแบบฉบับทีมงานครับ
เครื่องเช็คมันตาย
มาแบบโอ้โหสวยงามเลยครับ
สีแดงสีแดง
ไม่ชิปตาย
<laughs> สุดยอดมากๆครับผมทุกท่านครับ
โอเคครับสักครู่ครับ <coughs> ยืนพักผ่อนอยู่ด้านหลังเดี๋ยวรอเข้ามาเผื่อได้ตุ๊กตาโอเคครับ
ครับ
บ๊ายบาย